สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องปองป่ายสู่หูสุขคนนะครับเนาะคลิปนี้นะครับผมมาพอกับผมนะครับเซลลักนะครับจากคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุง เซลลักพามาเบิ่งรถราคาต่ำๆนะครับผมประมาณสี่แสนต้นๆนะครับผมสำหรับ L สามสิบสอง นะครับคันนี้นะครับผมไปเบิ่งว่าค่างวดแล้วก็สภาพรถเป็นยังไงไปเบิ่งใกล้ๆกันเลยนะครับเด้อไป ไปเบิ่งกันเลยครับ L สามสองหนึ่งแปด S P นะครับผม ตัวนี้สภาพนางฟ้าสวยๆงามๆพี่น้องนะครับ ยางหน้ายางหลังเดิมๆนะครับผม ตัวนี้เป็นรถปีหกห้าพี่น้อง นะครับรถปีหกห้า นะครับผม แปดร้อยกว่าชั่วโมงนะครับ เดิมทุกอย่างเลยนะครับผมเดิมทุกอย่างทุกจุดเลยพี่น้องนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถเข้ามาทดลองขับได้นะครับผมเนาะทดลองขับได้นะครับ รถมือสองผ่อนได้สูงสุด หกปีนะครับผม อ่าผ่อนได้สูงสุดหกปีตัวนี้ ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ อ่า ราคาเงินสดก็ บ่แพงพี่น้อง สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับผม สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน บาทยางหน้ายางหลังเดิมๆสวยๆนะครับ ดาว หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับ ก็ถือว่าดาวประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พี่น้อง นะครับ ได้อุปกรณ์ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังนะครับ ใบมีดด้านหน้าแล้วก็ผานหลังตัวหนึ่งนะครับอันนี้เป็นรถจันทบุรีนะครับผม นี่ งวดน้อยก็เดือนละ สองพัน ครับผมเดือนละ สองพัน งวดใหญ่ก็ห้าหมื่นกว่าบาทพี่น้องนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมสวยๆงามๆสภาพนางฟ้าเลยนะครับ ครับห้าหมื่นกว่าบาทนะครับผ่อนสูงสุดหกปีนะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจเป็นผ่อน รายปีละสองครั้งหรือว่ารายหกเดือนก็ได้กันครับงวดน้อยเดือนละพันนะครับงวดใหญ่ก็ประมาณ สองสามหมื่นนี่แหละครับ เนาะ หรือว่าอยากผ่อนเป็นรายเดือนนะครับเดือนละประมาณ ห้าพัน หกพัน บาทนะครับเจ็ดสิบสองงวดนะครับ เอาถ้าลูกค้าท่านใดสนใจคันนี้นะครับผมสามารถโทรสอบถามเซลล์รักได้นะครับ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด สาม แปด หก แปด หนึ่ง นะครับ หรือว่าลูกค้าท่านใดสนใจอยากเบิ่งรีวิวรถรุ่นใดสามารถคอมเมนต์เข้ามา พูดคุยคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้นะครับผม มีรถให้เลือก มากกว่าสองร้อยคันนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นรุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะครับคูโบต้าเอเชียคูโบต้าบ้านดุงจังหวัดอุดรธานีถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสำหรับคลิปนี้เซลลักขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ